วันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจกันนะคะว่าการดูแลเส้นผมเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะทำยังไงให้เส้นผมเรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยเหมือนกันแล้วมีความเชื่อแบบนี้มาตลอดเหมือนกันนะคะเรามาดูกันว่าการกินมาม่าเยอะนะคะหรือว่ากินพวกผงชูรสเยอะเนี่ยมันทำให้ผมร่วงจริงหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือไม่จริงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยนะคะล่าสุดเนี่ยเราได้มีการทำวิจัยเกี่ยวกับการใช้ผงชูรสนะคะหมายถึงการกินผงชูรสหรือว่าสารโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะว่ามีความสัมพันธ์กับเส้นผมว่าทำให้เกิดผมร่วงหรือเปล่านะคะเราพบว่ามันไม่มีความสัมพันธ์กันนะคะแต่ไงก็ตามเนี่ยหมอคิดว่าจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเรื่องการกินมาม่าว่าแบบทำให้ผมร่วงมาตั้งแต่เด็กนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นจากการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นห่วงสุขภาพของเรามากกว่าอยากให้ทุกคนได้กินอาหารที่มีคุณภาพนะคะก็เลยกลายเป็นความเชื่อผิดๆจริงๆหลายคนที่เป็นเพื่อนหมอหรือว่าคนรู้จักหลายคนก็ยังมีความเชื่อว่าเฮ้ยกินมาม่าเราจะทำให้ผมร่วงนะคะก็จริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะคะแต่ไงก็ตามเราก็แนะนำว่าการทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของการส่งเสริมทำให้ผมเราแข็งแรงขึ้นนะคะ